ดังไฟอูดยุงไปด้วยค่ะ ยุงหน้านี้หลายแหงก็เลยได้ดังไฟอูดยุงค่ะ <laughs> โอ้โหผักบุ้งผักบุ้งแซ่บสดสดจากน้ำ บรรยากาศรอบนอกดีมาก มันดีอ่ะ คุณซารอบๆพออย่าง พอสิมาเฮ็ดคลิปกินเลยล่ะแต่ว่าหมามันเข้ามา มันเข้ามาบ่ได้จังค่อยกินได้ หืม แซ่บเออแซ่บคัก อือหือ มากินผัก แซ่บหลาย อืม นี่คำนี้หมู ผัก ใส่ปาก แซ่บ อืม ร่องคอ บ๊ายบายส่ำนี้ละจ้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า